สวัสดีค่ะ ใน session นี้นะคะทาง Metro Systems เรานะคะ จะขอนำเสนอค่ะในเรื่องของการที่เรานำ AI มาจัดการในเรื่องของการทำ Automation ให้กับระบบของทีม Automation ต่างๆ เพื่อให้จัดการในเรื่องของพวก performance ต่างๆ ในส่วนของ Business เราได้ค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเรามาจะพูดในรูปของ AIOps อะค่ะกันแบบเต็มรูปแบบเลย แล้วก็การที่เราจะเอา AI เนี่ยค่ะ แล้ว Data ต่างๆเนี่ยค่ะมาจัดการยังไงกับองค์กรของเรานะคะ โดยใน agenda เนี่ยค่ะสิ่งนี้ที่เราจะพูดกันนะคะ เรื่องแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของ challenge ของเราเนี่ยค่ะในทีมของเราเนี่ยค่ะตอนนี้เรามีการใช้งานในเรื่องของแอปพลิเคชันกันเยอะขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นตอนนี้เราจะมี challenge ที่เกี่ยวข้องกับ business เข้ามาด้วย แล้วก็หลังจากที่เรารู้แล้วว่า challenge ของเราอะค่ะคือเรื่องอะไร หลังจากนั้นต่อมาก็คือจะเป็นเรื่องของความสำคัญของการที่เราต้องเอา AI เนี่ยค่ะมาทำเรื่องของการทำ observability ให้เป็นแบบ automation ว่าแบบนี้ค่ะ มันจะดีกว่าการที่เราทำแบบการ monitoring ปกติยังไง แล้วก็ต่อมานะคะก็คือเป็นตัวใหม่ค่ะที่ตอนนี้เป็นเทรนด์ที่กำลังจะมา ก็คือเรื่องของ Data เนื่องจากว่าตอนนี้ค่ะ คือเทรนด์ในปัจจุบันเนี่ยเราไม่ได้มีแค่เรื่องของการ build application แต่เรามีในเรื่องของการทำ data analytics ที่ต้องมาดูกันแล้วว่าตอนนี้ Data ของเราอะค่ะ มันสมบูรณ์ดีพร้อมหรือไม่ แล้วก็ structure ของ Data ค่ะ มันโอเคหรือยัง ซึ่งตัวนี้ค่ะ เราจะเป็นการทำ observability ในมุมของ Data ด้วยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือจะเป็นในเรื่องของ application observability อ่ะก็คือในมุมนี้ค่ะที่ทุกคนเนี่ยอยากรู้อยู่แล้วว่า application user journey ของ user ที่เข้ามาใช้งานของเราเนี่ยค่ะ เขาเป็นยังไง และเราสามารถที่จะแบบ improve performance เขาได้หรือไม่เนี่ยค่ะ แล้วก็การนำพวกนี้ค่ะมาใช้งาน แล้วก็ทำในรูปของ AIOps ที่เป็น AIOps จริงๆอะค่ะว่าการทำ AIOps เนี่ยมันควรจะมีอะไรเข้ามาทำบ้างนะคะ โดยเนี่ยค่ะ challenge นะคะของ business เราตอนนี้เนี่ยค่ะเนื่องจากว่าตอนนี้เรามีการใช้งานใช่ไหมคะ IT เนี่ยในเรื่องของการทำ business ในเรื่องของ user ค่ะมากขึ้น แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยค่ะมันมีการผูกล้อมมาด้วยเรื่องของ IT อยู่แล้ว การทำแอปพลิเคชันต่างๆ หรือว่าอย่างเห็นง่ายๆค่ะว่าแอปพลิเคชันของธนาคาร สมมุติว่ามีแบงก์หนึ่งแอปพลิเคชันของเขาเนี่ยมันล่ม ต่อให้ทุกอย่างของเขาอะค่ะจะดีหมดเลยดอกเบี้ยต่ำอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือดอกเบี้ยสูงแบบนี้ค่ะ ก็คือเราเนี่ยก็จะสนใจกันแค่ว่าถ้าสมมติแอปเขาล่มบ่อย เราก็จะไม่ใช้ของเขาใช่ไหมคะเนี่ยค่ะดังนั้นอะสิ่งที่ทุกคนนะคะในฝ่าย IT เนี่ยสนใจเราไม่ได้สนใจกันแค่เรื่องของการที่จะ build app ขึ้นมาได้ แต่เราสนใจคือเรื่องของ performance ของแอปพลิเคชันว่าอันนี้ค่ะ performance ของแอปพลิเคชันเนี่ยมันต้องดีจริงๆนะ เพราะว่าผลกระทบของเรื่อง performance เนี่ยมันเกิดขึ้นเยอะมาก อย่างก้อนแรกอะค่ะก็คือเรื่องของ user ถ้าสมมุตินะคะว่าแอปพลิเคชันเราอะค่ะ performance ไม่ดี ต่อให้ฟีเจอร์เรามีเยอะแค่ไหนอะค่ะ หรือว่าแบบระบบข้างหลังของเราเนี่ยมันดียังไง แต่ถ้าสมมติว่า user journey เราไม่ดี user ไม่ happy ในการใช้งาน สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คืออันเนี้ยกระทบกับ business แน่นอน user เราจะค่อยหายไป แล้วก็ต่อมาค่ะก็คือถ้าเรายังมีปัญหาเรื่อง performance อยู่ในฟีเจอร์ปัจจุบันเราอะค่ะ เราก็จะไปเหมือนกับว่าพัฒนา innovation ใหม่ๆ อะไรของเราเนี่ยไปไม่ได้ เพราะว่าเราต้องแก้ในเรื่องของ performance ของสิ่งที่เรามีอยู่ไปก่อน ซึ่งพวกนี้ค่ะ มันจะไปกระทบถึงในเรื่องของอัตรา growth rate ของเราด้วย ที่ว่าอัตราที่บริษัทของเราเนี่ยค่ะจะเติบโตขึ้นหรือไม่ ก็จะขึ้นอยู่เรื่องพวกนี้ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะมันจึงเหมือนกับว่าสามเรื่องนี้มันถึง relate กัน โดยพวกนี้จะขึ้นอยู่กับเรื่องของที่เป็นเรื่องของ performance ของ application เราด้วย เนี่ยค่ะ ถ้าเรารู้แล้วค่ะว่า challenge ตอนนี้เป็นยังไง อ่ะ อันนี้ในทีมที่เป็นเรื่องของ IT ของพวกเรา ว่าเนี่ยถ้าเรื่อง performance เกิดขึ้น เรามี challenge อะไรเกิดขึ้นบ้างในปัจจุบันนี้ เรื่องแรกเลยก็คือเรื่องของ performance ที่เกิดขึ้น ว่าถ้าสมมุตินะคะว่า performance เรา drop เนี่ย มัน impact กับ application เรามากขนาดไหน impact กับ system architecture เราในส่วนไหนบ้าง แล้วก็ในส่วนของที่เป็น code level เลย อันนี้ค่ะ impact ที่ส่วนไหนที่เป็นเรื่องของ code level ว่าอันไหนที่เราต้องมีการแก้ไขอะไร แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือในเรื่องของ product incident เมื่อมี incident เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ค่ะคือสิ่งที่ทุกคนกลัวกันมากที่สุดใช่ไหมคะ ก็คือถ้า incident เกิดขึ้นแล้ว เราจะมีคำถามต่อค่ะว่า เราจะแก้ไข incident ตัวนั้นได้ยังไง ถ้าเราไม่มี tool ที่เอามาช่วยดูตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อมี incident เกิดขึ้นอย่างหนึ่งก็คือทุกคนจะวิ่งวุ่นกันแล้ว และทุกคนก็จะไม่รู้แล้วว่าเราควรจะเริ่มที่จะแก้ปัญหาของ incident ที่เกิดขึ้นจากส่วนไหน หรือบางครั้งอย่างที่แย่สุดเลยคือ เราไม่รู้ว่าไอ้ incident ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันอยู่ที่จุดไหนกันแน่ และมันคือเรื่องของอะไร และต่อมาค่ะ ก็ทำให้เรา take time ในการ resolve ปัญหาเนี่ยมากขึ้น ซึ่งแทนเราเหมือนกับแก้ปัญหาได้ไว ตัวนี้ค่ะก็ช้าลง แล้วก็ถ้าสมมุตินะคะว่าเราจะมีเวอร์ชันใหม่ๆของแอปพลิเคชันเราเข้ามา หรือเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ เราก็จะกังวลในเรื่องของ performance ในเรื่องความเสี่ยงต่างๆ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ ก็คือเรื่องนี้ก็คือในเรื่องของตัว different data ว่าปัจจุบันนี้ค่ะ เนื่องจากเรามีการใช้งานพวกนี้เยอะขึ้น ลูกค้าเรามีความหลากหลาย Data ที่เราได้มาค่ะ มันสามารถเอาไปวิเคราะห์ได้หลายส่วนเลย ทั้งเอามาทำ AI หรือเอามาใช้ในเชิง Marketing แต่ว่าตอนนี้ Data เรามีเยอะมาก และ structure ของ Data ค่ะ มันก็เยอะตาม ซึ่งการจัดการ Data เนี่ยก็อาจจะเหมือนกับยากขึ้นด้วย แล้วก็ในปัจจุบันนี้ค่ะ เราอะไม่ได้อยู่ในยุคที่เป็น Digital Transformation อย่างเดียว แต่ยุคที่เราอยู่ค่ะ คือ Digital Business Transformation ก็คือเราเอาในเรื่องของ Business เนี่ยค่ะ เข้ามายุ่งกับเรื่องของดิจิทัลของเรามากขึ้น เอาง่ายคือทุกอย่างอะค่ะ ตอนนี้กระทบเป็นเงินเป็นทองกับเราแหละ เนี่ยค่ะเราจะเห็นได้เลยอะค่ะว่าเนี่ยจากอันเนี้ยคือเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ ระยะการเติบโตของเนี่ยค่ะ business ในเชิงของแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยอันเนี้ยเราก็ค่อยๆโตใช่ไหมคะแต่เนี่ยในปี 19 ถึงปี 20 อัตราการเติบโตของเราเนี่ยค่ะอยู่ๆก็พุ่งขึ้นมาเนี่ยค่ะเยอะเลย ซึ่งอันเนี้ยก็คือมีผลมาจากในเรื่องของในส่วนยุคของ Digital Transformation แล้วก็แต่ละ Organize ค่ะก็มีการใช้งานแอปพลิเคชันกันมากขึ้น ในการที่ทำในการ manage แต่ละส่วน แต่ปัญหา challenge ที่เกิดขึ้นคือคนค่ะ เราจะมีresource คนที่มาทำงานตรงนี้น้อยลง เพราะว่าเทรนด์ตอนนี้ค่ะก็คือดูได้เลยว่านะคะยุคโควิด ก็คือจะมีคนเนี่ยค่ะลาออกจากงานเนี่ยมากขึ้น ดังนั้นตอนนี้ challenge อีกอย่างหนึ่งคือ ตลาดการทำงานของเราเรื่อง IT คนที่เข้ามาทำงานมีน้อยลงด้วย ดังนั้นนะคะ tool พวกนี้จึงเข้ามาช่วยได้ แล้วก็อันนี้ challenge ในส่วนของที่เป็นการทำเรื่องของ Data ปัจจุบันนี้ค่ะคือเราเนี่ยเริ่มทำในเรื่องของที่เป็น Big Data กันมากขึ้น แต่ว่า Big Data เราได้มาเนี่ยค่ะเราอาจจะยังไม่รู้ว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันมีคุณภาพมากพอไหมทำให้ตรงเนี้ยค่ะทางผู้บริหารส่วนใหญ่เนี่ย 73%จะไม่ค่อย happy กับเรื่อง Data Quality ของเรา แล้วก็อีกอันนึงก็คืออันเนี้ยคือเราอ่ะไม่สามารถมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลเราได้มาเนี่ยมันมีความน่าเชื่อถือมากขนาดไหน แล้วก็ในเรื่องของอันนี้ค่ะ Data Integrate Project ต่างๆของเราเนี่ย อันเนี้ยก็คือเรายังมีข้อ concern ในเรื่องนี้กันอยู่ แล้วก็อันนี้ค่ะ คือเราจะเห็นได้ค่ะว่าเวลาที่เกิดปัญหาต่างๆขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะมุมของ Data ในมุมของแอปพลิเคชัน เราเนี่ยค่ะใช้ cost กับเรื่องนี้ไป1ใน3ของ cost ที่เรามีในเรื่องของ IT เลย ดังนั้นนะคะตรงนี้จึงเป็นข้อที่เราเนี่ยควรจะมาสนใจเรื่องนี้กันมากขึ้น ซึ่งอันนี้ค่ะ ตอนนี้ถ้าเป็นเรื่องของ Data ทาง IBM อะค่ะจะมี tool ตัวหนึ่งจะชื่อว่า Data Brand Data Brand เนี่ยค่ะตัวนี้จะเป็น tool ที่ใช้ในการดูในเรื่องของ Data Observability ก็คือเป็นการ Monitoring Data ค่ะ ที่จากเมื่อก่อนเนี่ยเราอาจจะ Monitoring แค่แอปพลิเคชันอย่างเดียว แต่ตอนนี้เรามีมากขึ้น ก็คือเราจะเห็นทางแอปพลิเคชัน Monitoring Network ใช่ไหมคะตามปกติ แต่ตอนนี้เรามีการ Monitoring เพิ่มขึ้นค่ะ คือเราจะ Monitor Data ด้วย เพื่อดูในเรื่องของพวก Data Pipeline ต่างๆ ซึ่งอันนี้ค่ะปกติเนี่ยอาจจะเคยได้ยินคำว่า Data Monitoring กันมาก่อน แต่ว่าถ้าเป็นของ IBM เนี่ยค่ะ อันเนี้ยมันจะชื่อว่า Data Observability ก็คือใช้ความ observability ที่มันจะเหมือนกับว่ามีการ collect ข้อมูลเอง โดยใช้ AI อะค่ะเป็นตัวที่วิเคราะห์และเก็บข้อมูลตลอดเวลา ซึ่งอันนี้จะเป็นการทำงานที่มีความ proactive มากขึ้น แล้วก็จากอันเดิมอะค่ะข้อมูลที่เราเห็นเนี่ยในการที่เราทำ data monitoring ใช่ไหมคะ คือเราต้อง manual สร้างขึ้นมาเอง แต่อันนี้เมื่อทำ observe AI จะเป็นคน collect ข้อมูลมาให้เราทำให้สิ่งที่เราเห็นเนี่ยข้อมูลเนี่ยมันจะเห็นมากขึ้นกว่าเดิม แทนที่จะ limit อยู่แค่ตามเดิม แล้วก็ถ้าเป็นแบบอันเดิม data monitoring เราจะเห็นแค่ว่าเฮ้ยมีอะไรเกิดขึ้น แต่ถ้าสมมุติว่าเป็น observability คือเราจะไม่ได้บอกแค่ว่ามีอะไรเกิดขึ้นค่ะ แต่มันจะบอกด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดที่ไหน ต้นตอของมันนะคะที่ทำให้เกิดตรงเนี้ยคืออะไร ซึ่งอันเนี้ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถจัดการไปได้ง่ายมากขึ้น โดยอันนี้ค่ะก็คือเรามีstep เนี่ยค่ะในการทำเรื่องของ Data Proactive เนี่ยหลักๆเลยคือ 5 step step แรกเนี่ยค่ะก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ pipeline execution การทำ pipeline latency แล้วก็เนี่ยค่ะในเรื่องของ data structure ต่างๆ data content ซึ่งพวกนี้ค่ะ data brand เนี่ยจะมีในเรื่องของการทำ real time alert ให้เรา เวลาที่เกิดปัญหาขึ้นในแต่ละส่วนเนี่ยค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือในเรื่องของ data validation อันนี้ค่ะ มันจะมีในเรื่องของการทำ analytic alert ในส่วนของ data validation ให้เราด้วย ซึ่งพวกนี้ค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ Data Brand นะคะสามารถที่จะครอบคลุมแล้วก็รวมในส่วนของการทำ Data ต่างๆ ได้ ตั้งแต่ในส่วนของ source ในส่วนของพวกอันนี้ค่ะที่เป็น Data Lake ในส่วนที่เป็น Data Warehouse แล้วก็การ Access Data ซึ่งอันนี้ก็คือเราจะเห็นภาพทั้งภาพในการจัดการเรื่องของ Data Science และ ซึ่งตัวนี้จะทำให้เรามั่นใจในเรื่องของข้อมูล แล้วก็ประสิทธิภาพให้เราได้มากขึ้นด้วยเนี่ยค่ะตอนนี้เราก็เลยจัดการเรื่องของ Data ได้ แต่อันนี้ค่ะว่าในการทำเรื่องพวกนี้ performance เราไม่ได้สนใจเรื่อง Data ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราต้องสนใจในเรื่องของ user journey ที่เป็นของฝั่งหน้าบ้านด้วย ว่า user เนี่ยค่ะมีความ happy ขนาดไหนในการใช้งาน เพราะถ้าเรามีแค่ Data อย่างเดียวก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอ่ะเรื่องนี้ของ Data Brand ก็คือจะมีการ collect data เข้ามาก่อนอันนี้นะคะ จากนั้นอันนี้จะมี AI ที่เอามาทำ baseline ให้ แล้วจาก AI ตัวเนี้ยก็คือจะมีการแจ้ง alert ว่าควรจะแก้อะไร แล้วจากนั้นนะคะก็เป็น proactive แล้วที่จะ resolve ปัญหา เนี่ยเราเคลียร์เรื่อง Data ได้แล้ว แต่อย่างที่บอกอะค่ะว่า user journey เราก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอันนี้นะคะเป็นของ Data Brand เนี่ยค่ะก็คือจัดการเรื่อง Data ได้ทั้งหมด อย่างที่เราสบายใจได้ แต่ว่าต่อมาถ้าแอปพลิเคชันเราช้าล่ะคะ ถ้าแอปพลิเคชันเราช้าใช่ไหมคะ Data ที่เราได้มาเนี่ยมันก็อาจจะเหมือนกับมีน้อยลงด้วย แล้วก็ข้อมูลที่เราได้เนี่ยค่ะ user อาจจะไม่ค่อย happy กับมันเท่าไหร่ ดังนั้นนะคะ อันนี้จะมีผลวิจัยออกมาเลยค่ะ ว่าถ้าสมมุตินะคะว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยค่ะช้าไป 1 วินาทีเราอาจจะคิดว่าเออแค่ 1 วิเองอาจจะไม่เป็นไร แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ ถ้าสมมติว่าแอปพลิเคชันเราเนี่ยค่ะ delay มา 1 วิ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือในเรื่องของ customer อันนี้ค่ะ user เนี่ยที่เข้ามาก็อาจจะน้อยลงแล้ว ซึ่งอันนี้เขาวิจัยมาเลยว่าถ้าเป็นแอปพลิเคชันเราเนี่ยค่ะ จากปกติเนี่ยอยู่ๆมันช้าลงมา 1 วิเนี่ย7%แล้ว user หายไป แล้วก็ต่อมาก็คือการใช้งานของ user เนี่ยค่ะ feeling ในการใช้งานของ user เนี่ยจากที่เมื่อก่อนเนี่ยก็จะใช้งานของเราก็happy ดี แต่พอมีปัญหาว่าแอปช้าลง1วิจากที่เขาเคยใช้งานได้ไว เขาก็จะไม่happy กับมันแล้ว ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คืออัตราเนี่ยก็คือเรื่องของความพอใจเนี่ยจะลดลงถึง 16%ซึ่งตรงเนี้ยค่ะเป็นสิ่งที่เราต้องมีความกังวลในเรื่องของการจัดการเรื่องนี้กันแล้ว ดังนั้นนะคะในส่วนของ IBM เนี่ยค่ะเราถึงมี tool ในเรื่องของการจัดการเรื่องนี้ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะเป็นในส่วนของการทำ AI Ops โดยอันนี้ค่ะ IBM AI Ops เนี่ยมันจะมีในส่วนแรกในเรื่องของการจัดการเนี่ยค่ะการเก็บข้อมูลเนี่ยเข้ามา หลังจากนั้นก็คือมีการทำในเรื่องของการทำ optimize ข้อมูล ก็คือทำ resource optimize ต่างๆ ให้เรา และหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของการทำ proactive อ่ะอันแรกเรา collect ข้อมูลได้แล้ว ต่อมาเรามีการทำเรื่องของ resource optimize แล้วต่อมาค่ะ อันนี้เราคิดว่ามันเริ่มโอเคแล้ว มันก็จะมีส่วนต่อมาก็คือเรื่องของการทำ proactive ก็คือเป็นการวางแผนแล้วก่อนที่จะเกิดปัญหา ว่าแบบไหนที่มันจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะ อันนี้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะเป็นรูปที่อันนี้ค่ะเราจะนำเสนอกันด้วย เดี๋ยวสักครู่นะคะ กดผิด โดยอันนี้ค่ะ การที่เราจะมาที่ AIOps จริง ๆ ได้อะค่ะ มันจะไม่ใช่มีแค่ tool monitoring อย่างเดียวนะคะ แต่มันเนี่ยจะมีคอนเซปต์คือการที่เราเริ่มทำ monitoring หลังจากเรา monitoring เสร็จแล้ว เราจะต้องมีการทำในส่วนของพวก system management หลังจากทำ system management ได้แล้วต่อมาก็คือเป็นการทำในเรื่องของการทำ automation เพื่อให้สามารถที่จะจัดการปัญหาต่างๆ ได้แบบเป็นรูป โดยอันแรกนะคะที่เราจะเริ่มกันที่ในส่วนแรกก็คือในส่วนของการทำ observe การ collect data เข้ามา ซึ่งอันนี้ค่ะ เราจะกวาด Data เข้ามาคือทั้ง Data ในมุมของ user journey ในมุมของ back end ของ application หรือว่าในส่วนที่เป็นในส่วนของพวก statement ของ database แล้วก็จะเก็บข้อมูลของในฝั่งที่เป็นของฝั่ง infra มาด้วย ทั้งในมุมมองของ network มุมมองของ capacity ต่างๆ แล้วก็มุมมองของ Data อ่ะ เรา collect ข้อมูลพวกนี้มาได้แล้ว เรามี tool แล้ว ส่วนต่อมาเราก็ต้องมี tool อีกตัวหนึ่งที่มาทำเป็นเรื่องของการ optimize แล้วก็จัดการเรื่อง resource ให้แบบ automate ซึ่งอันนี้ค่ะก็คือจะมีการทำเก็บข้อมูลตรงนี้ส่งให้อีกอันหนึ่งเพื่อทำในเรื่องของการ optimize resource ที่ถูกต้องให้เรา และหลังจากนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของการจัดการ incident ต่างๆ โดยอันนี้ค่ะก็คือจะมีตัวที่เหมือนกับว่าเป็น automate ปัญหา incident response ให้เรา ในการที่อาจมีปัญหาเกิดขึ้น AI รับปัญหาตัวนี้ต่อ และช่วยแก้ไขตรงนั้นให้เรา ซึ่ง tool พวกนี้ค่ะ ก็จะมีหลักๆเลยค่ะ ที่นอกจาก Data Brand ที่เราพูดถึงกันไป จะมีเนี่ยค่ะอีก 4 ตัว โดยตัวแรกเนี่ยค่ะจะชื่อว่า Instana Instana เนี่ยค่ะจะเป็น tool ที่เรียกว่า Application Performance Monitoring หรือที่หลายคนรู้จักกันคือ APM ค่ะ จะเป็น tool ในการ monitoring แบบภาพรวมทั้งหมด แล้วก็ตัวต่อมาก็คือ Serve One Serve One เนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ดูในเรื่องของ Network Performance Monitoring ที่อันเนี้ยเราเห็นฝั่งแอปพลิเคชันแล้วต่อมาเราก็ต้องมาดูในฝั่งของ Network ด้วย เพราะบางทีปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ เราอาจจะไม่รู้หรอกค่ะว่าเป็นที่แอปพลิเคชัน หรือว่าเกิดที่ Network หรืออะไรที่ต่อ ดังนั้นนะคะ เราเลยต้องดูทั้งภาพ จากนั้นนะคะก็คือเมื่อเรารู้ตรงนี้แล้ว สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการจัดการ resource ค่ะ โดยการจัดการ resource เนี่ยเราก็ต้องมั่นใจแล้วว่า resource ของแต่ละเซิร์ฟเวอร์ที่เราตั้งเนี่ยมันโอเคจริงๆนะ เป็น sizing ที่ถูกต้อง ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไป อันนี้ค่ะก็คือจะมี tool ที่ชื่อว่า Turbonomic เข้ามาจัดการ ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะ recommend resource ที่ดีที่สุดให้เราได้ แล้วก็สามารถที่จะทำในเรื่องของ cost optimize เพื่อ save cost ให้เราได้ด้วยค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นการทำในส่วนของ predictive ให้เราด้วย จากนั้นตัวต่อมาเนี่ยค่ะที่จะเอามาครอบพวกนี้ทั้งหมดเลย มันจะชื่อว่า Watson AIOps ค่ะ Watson AIOps นะคะจะเป็นตัวที่เอาข้อมูลพวกนี้ค่ะมารวมกัน และจากนั้นนะคะก็จะมี AI เนี่ยมา learning แล้วก็มาทำเรื่อง predictive ให้เราเพื่อดูว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น แล้วก็ทำในเรื่องของ automate response ค่ะ โดยหลักการเนี่ยค่ะ อันเนี้ยที่เราจะไปถึง AIOps จริงๆอะค่ะ มันจะมี 3 ส่วน ส่วนแรกเลยนะคะก็คือเราจะต้องทำในเรื่องของ observability ได้ก่อนใช่ไหมคะเรารู้จัก Databan ไปแล้ว เราจะต้องมีตัวที่มาทำเรื่อง observe ได้อีกค่ะ ก็คือ Instana ที่ดูในส่วนของ application เนี่ยค่ะ และอีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็น tool ในการดูเรื่องของ network ค่ะ เนี่ย ถ้าเราทำตัวนี้ค่ะครอบคลุมแล้ว เท่ากับว่าตอนนี้เรามั่นใจแล้วว่าเราจะรู้แล้วค่ะว่า performance ของ application เรา หรือ performance network เราเป็นยังไง เราก็จะมีความมั่นใจเรื่องนี้ได้ว่า เราพอจะรับมือกับมันได้ หลังจากนั้นเราคิดว่าถ้าเมื่อเรารับมือตรงนี้ได้แล้ว ส่วนต่อมาค่ะที่เราต้องมาดูกันต่อก็คือ เราจะจัดการ resource ของมันยังไง ให้มันโอเคที่สุด รองรับกับเรื่อง performance แล้วก็ประหยัดที่สุด โดยที่มันได้ขนาดที่ไม่กระทบกับ performance แน่นอน เนี่ยค่ะ เราก็จะต้องเอา Instana ค่ะมาใช้งานร่วมกับ tool ที่ชื่อว่า Turbonomic ซึ่ง Turbonomic เนี่ยค่ะก็จะทำการ learning ข้อมูลจาก APM แล้วก็ recommend ให้เราค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คือ Watson AIOps จะ learning ข้อมูลพวกนี้ และทำในเรื่องของการทำ proactive ให้เราต่อในอนาคตค่ะ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะได้รูปของการทำ automate แล้ว ก็จะเป็นการ operator แบบ automate แล้วก็แก้ไขปัญหาทุกอย่างได้ง่ายมากขึ้น โดยตัวแรกเนี่ยค่ะ อันเนี้ย Instana นะคะ เนี่ยค่ะหน้าตาของเรา Instana อันเนี้ยจะเป็นการ monitor แบบ full stack เลยค่ะ ก็คือเราจะเห็น front end ที่เห็นในส่วนของ user journey แล้วก็จะเห็นในส่วนที่เป็น back end ด้วย โดย back end ที่เราเห็นเนี่ยค่ะก็คือจะเห็นถึงระดับที่เป็นพวก database statement เลย ว่ามีการเรียก database statement ไหนยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้เราสามารถที่จะดูเป็น line tracing ได้ด้วยเนี่ยค่ะ มันก็จะมีการ collect data จากนั้นเนี่ยค่ะก็จะมีการเก็บข้อมูลต่างๆมาค่ะ แล้วก็ AI เนี่ยจะเป็นตัวที่ learning ข้อมูลตรงนี้ให้เรานะคะ เนี่ยค่ะทุกอย่างที่มันเก็บเนี่ยจะเป็น automate โดยเรา agent ไปลงอะค่ะ จากนั้น AI เนี่ยจะทำการ automate mapping ให้เรา แล้วก็จะมีการทำเรื่องของ automate baseline และ detect ทุกอย่างให้เราเวลามีปัญหาเกิดขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเราจะรู้ root cause ของปัญหาด้วยค่ะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นคนนะคะอันเนี้ยก็อาจจะมีเรื่องของ human error เกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเป็น AI เนี่ยค่ะมันจะเรียนจากข้อมูล จากสิ่งที่มันทำ baseline ไว้ ดังนั้นเรามั่นใจเลยค่ะว่าสิ่งที่เจอเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นแน่นอน ซึ่งเราอาจจะเอามาทำ improvement หรือแก้ incident ของเราได้ โดยอันนี้ค่ะของ Turbonomic เนี่ยของ Instana เนี่ยค่ะข้อดีของ Instana เนี่ยค่ะก็คือจะมีเรื่องของแรกเลยอันนี้ที่หลายคนอาจจะสงสัย คือเรื่องของการคิด license ของ Instana เนี่ยค่ะเราจะมี license เนี่ยแค่แบบเดียว ก็คือ license ตัวนี้จะเรียกว่า MVS จะเป็น license แค่หนึ่งตัวแต่ monitoring ได้แบบครบทั้งรูป โดยอันนี้ก็คือจะเป็น based on VM หรือว่าถ้าเป็น Kube อะค่ะก็จะ based on worker node ส่วนต่อมานะคะ ส่วนต่อมาคือ Turbonomic ก็คือเอา Instana ค่ะมาต่อกับ Turbonomic แล้วก็จะได้รูปของการที่จะทำเรื่องของ Resource Recommendation ซึ่ง Turbonomic นะคะมันจะเรียกว่า ARM Application Resource Management ก็คือตัวจัดการ Resource ให้เราแหละเนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็คือมันจะทำการ mapping ข้อมูลให้เรา หลังจากมาทำการ mapping เนี่ยค่ะ มันจะดูเรื่องของ performance ให้เราว่า ปัจจุบันเนี่ยค่ะ capacity ที่ใช้อยู่เนี่ย มันโอเคไหม หรือว่ามันมากเกินไปควรจะปรับลงไหม หรือว่า capacity ของเราเนี่ยค่ะ ที่ใช้งานจริงๆ เนี่ย เราสร้าง sizing ของเครื่องใหญ่เกินไป มันก็จะแนะนำให้ว่าควรจะปรับลดเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ อย่างอันเนี้ยมันก็จะมีการชี้ให้เราในแต่ละส่วนเลย อย่างในค่ะในส่วนของ workload ก็จะมีการบอกว่าใน workload ของ Kubernetes ควรมีการแก้ไขอะไรยังไง หรือว่าถ้าเป็นในส่วนของพวก cloud อะค่ะ อย่างเช่น AWS เราอาจจะมีการทำ EC2 ไว้ใช่ไหมคะ ที่เป็นแต่ละ type แต่ว่าเราไม่รู้ว่า type ที่ถูกต้องจริงเป็นยังไง อันนี้มันจะแนะนำให้เราค่ะว่า EC2 type ไหนที่เราควรจะใช้งานจริงๆ ซึ่งอันนี้ก็จะทำเรื่องของการแบบคำนวณให้เราด้วยว่าคอที่เราใช้จริงๆอะค่ะ ควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ ซึ่งตัวนี้ค่ะจะมาช่วยเรา save cost แล้วก็ใช้งานได้แบบถูกต้องมากขึ้น เนี่ยค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นคอนเซปต์ในการที่ทำในเรื่องของ AIOps ก็คืออันแรกก็คือในเรื่องของการทำแอปพลิเคชันใช่ไหมคะที่เนี่ยจะต้องมีการทำ observe และต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนของ actionable insight ที่เห็นข้อมูลข้างใน แล้วต่อมาในเรื่องของการทำ automate เนี่ยค่ะอันนี้เราทำเรื่องของ automate optimize ได้แล้ว ซึ่ง Turbonomic เนี่ยค่ะ สิ่งที่มันทำได้เนี่ยมันสามารถจัดการได้ทั้งในมุมของเรื่องของพวก CPU เรื่องของพวก performance หรือว่าในเรื่องของ memory ต่างๆเนี่ยค่ะ storage cost ต่างๆ อันเนี้ย Turbonomic อะค่ะเป็นตัวที่มาช่วยจัดการตรงนี้ให้เราได้ ซึ่งในส่วนพวกนี้แต่ละตัวค่ะ ถ้ามีใครสงสัยตรงไหนค่ะ สามารถที่จะมาถามที่บูธของ Metro ได้นะคะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ Serve One Serve One เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นตัวที่จัดการในเรื่องของพวก Network Monitoring ที่อันนี้ค่ะเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่าข้อมูล Wi-Fi ข้อมูลสวิตช์ข้อมูลอะไรของเราเนี่ยค่ะที่เป็นของ Infra เนี่ยเป็นยังไง performance แต่ละส่วนเป็นยังไงมั่งเนี่ยค่ะเราก็สามารถ collect ข้อมูลพวกนี้ออกมา แล้วก็มาแจ้ง alert ได้ หลังจากนั้นนะคะเนี่ยก็จะเป็นการทำเรื่องของ proactive โดยการเรา collect ข้อมูล เรามีการทำ automate และต่อมาคือการทำ proactive คือการที่เราจะรู้ก่อนที่ปัญหานั้นจะเกิดขึ้น ก็เลยใช้Watson AIOps อะค่ะเข้ามา learning ตรงนี้ เพื่อที่จะรู้ว่าเนี่ยค่ะมันจะเกิดปัญหาต่างๆขึ้นแล้วนะ เราควรจะเริ่มมีการแก้ไขมันยังไง แล้วก็ AI อะค่ะจะเข้ามาช่วยตอบโจทย์เราในเรื่องนี้ได้ค่ะ ก็อันนี้นะคะจะเป็นสิ่งที่เราอยากนำเสนอค่ะ ก็คือการทำ AIOps จริงๆอะค่ะ อันเนี้ยจะมาช่วยจัดการในเรื่องของ performance ให้เราได้แน่นอนว่า performance เราได้เนี่ย อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องจริงๆ user ได้ใช้งาน happy กับมันจริง ๆ แล้วก็เราจะจัดการ resource พวกนี้ค่ะ ได้เท่าไหร่ แทนที่เหมือนกับเราจะต้องมีการมาคิดกันว่าอะใครจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเวลามีปัญหาเกิดขึ้น พวกนี้มันก็เหมือนกับแนะนำให้เราแล้วว่าปัญหาที่เกิดเนี่ยเราควรทำอะไรกับมัน ที่ทำให้จากที่เหมือนกับว่าอะปัญหาเกิดขึ้นที่นึง เราเห็นภาพมันกว้างมากเลย เราจะเริ่มแก้จากตรงไหนคุยกับคนหลาย ๆ คน แต่ถ้ามี tool พวกนี้เข้ามาค่ะ ก็คือเราก็จะมองได้แคบลง ว่าอะปัญหาคือตรงนี้จริง ๆ นะ เราจะ pinpoint ลงที่ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็นอกจากที่เราจะ pinpoint ตรงนี้ได้แล้ว ต่อไปก็คือเราสามารถทำในเรื่องของการทำ automation เพื่อจะใช้งานพวกนี้เอามาทำ self healing กันต่อ คราวนี้ค่ะก็คือปัญหาต่างๆเนี่ยที่เกิดขึ้นแอปพลิเคชันเนี่ยจะน้อยลงแน่นอน ซึ่งตรงนี้มันก็จะทำให้ความน่าเชื่อถือในการใช้งานแอปพลิเคชันของเรา แล้วก็หน้าตาขององค์กรเราอะค่ะ ดีขึ้นมาด้วย ก็ถ้ามีใครสนใจอะไรเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้หรือว่าอยากจะรู้จัก tool ตัวไหนเพิ่มจากตรงนี้ค่ะ สามารถแวะมาที่บูธ Metro ได้นะคะ ทางเรามีพร้อมให้ดูเลยค่ะ แล้วก็สามารถที่ขอดูdemo ได้ด้วยค่ะ ทางนี้ก็ทาง Metro System ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ